สอนมือใหม่สร้างตัวตนบน TikTok ค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากที่จะสร้างตัวตนหรือปั้นช่อง TikTok ให้ช่อง TikTok ของคุณเป็นที่รู้จักคุณต้องทำยังไง ข้อที่หนึ่งนะคะ สร้างโพสต์ของคุณลงโพสต์ของคุณให้ถูกเวลา เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราลงถูกเวลามีคนเห็นคลิปของเรา แล้วก็คลิปเราก็จะไปปะทะสายตาคนจำนวนเยอะได้ เพราะฉะนั้นเวลาไหนที่เราเหมาะสมที่จะลง หกโมงถึงแปดโมงลงไปเลยคลิปแรก เพราะเป็นช่วงที่คนกำลังแบบ เดินทางไปทำงานหรือว่ากำลังแบบมานั่งโต๊ะดื่มกาแฟ มานั่งดูนั่นดูนี่ ลงไปเลยช่วงเวลานี้ และช่วงเวลาที่สองก็คือบ่ายโมงเป็นต้นไปถึง สิบหก และช่วงเวลาที่สามนั่นก็คือหลัง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น สามเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่ครูมิวได้แบบถามผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ และครูมิวก็ทำเองด้วย และไปข้อที่สองนั่นคือติดแฮชแท็กนะคะ และใส่หัวข้อให้น่าสนใจ หัวข้อก็คือเป็นจุดที่สามารถดึงดูดได้นะคะ ดึงดูดคนเข้ามาดูคุณได้ เพราะฉะนั้นบางคนจะลืมใส่หัวข้อ เวลาเรากำลังจะโพสต์ใช่ไหมคะ มันจะมีให้พิมพ์หัวข้อ เราต้องใส่หัวข้อ แล้วก็วรรค แล้วก็ตามด้วยแฮชแท็กก็คือเครื่องหมาย sharp แบบนี้แฮชแท็กช่วยให้คนค้นหาคลิปของคุณได้มากขึ้น คนค้นหาเจอมากขึ้น ไม่ควรเกิน ห้าถึงแปด แฮชแท็ก บางคนใส่เยอะเกินไปก็ไม่ได้ เอ ไอ ของ TikTok เขาจะจับว่าเหมือนคุณไม่โปร่งใสอ่ะ เหมือนคุณแบบทำไม่ถูกตามเงื่อนไขของเขาอ่ะ คุณจะต้องใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่ลง แล้วก็ใส่พยายามใส่แฮชแท็กที่มันตามกระแสด้วย วิธีสังเกตก็คือว่าเวลาคุณอ่ะเข้าไปใน TikTok มันจะมีด้านล่างที่มันเขียนแฮชแท็กและหัวข้อ คนคลิปนั้นถ้ามีคนติดตามเยอะเป็นแสนเป็นล้าน คุณสามารถดูแฮชแท็กได้ แฮชแท็กก็คือเครื่องหมายตัวนี้นะคะ ว่าเขาใส่แฮชแท็กอะไร ไปใส่ตามเขาได้ แต่มันก็ต้องอ้างอิงถึงเนื้อหาที่คุณลง และข้อที่สามนะคะ ถ้าคุณเล่น TikTok มือใหม่อยากให้ช่องโตเร็ว คอนเทนต์ของคุณนะคะ ต้องมีประโยชน์และความบันเทิง คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์และสร้างความบันเทิง จะทำให้ช่องของคุณโตเร็ว และข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่คือพยายามเกาะกระแส คุณเห็นไหมคะใน TikTok อ่ะ จะมีดารามาเล่นตามมาพูดตามแบบเดิมๆซ้ำๆกัน นั่นคือคลิปที่กำลังเกาะกระแส และคลิปที่กำลังติดเทรนด์ คลิปที่กำลังเป็นที่นิยม ให้คุณพยายาม Copy คลิปนั้นไปทำให้มันตรงกับเนื้อหาที่คุณกำลังเปิด TikTok ว่าจะสร้างเนื้อหาอะไร การที่เราอ่ะโพสต์คลิป ที่มันเกาะกระแส มันจะทำให้เกิดเป็นไวรัล แล้วก็ให้คนอ่ะ รู้สึกว่ามองเห็นเราง่ายขึ้น แต่เวลาเราทำอ่ะเราอยากก๊อปมาทั้งดุนใส่ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าความ create ของเราเข้าไปด้วย และข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าโพสอย่างสม่ำเสมอคือยังไงสำหรับมือใหม่ใน TikTok นะคะ ถ้าคุณทำได้ นั่นคือโพสต์วันละ สองถึงห้า เป็นคลิปแบบสั้นๆไม่ต้องยาว อย่านานมากหนึ่งนาทีก็พอ เราเจอกันทุกวันจันทร์และพฤหัสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการมานัดว่าเราจะปล่อยคลิปที่ดีๆ สัปดาห์ละ สองถึงสาม คลิปวันไหนบ้าง โอเคไหมบ๊ายบายเพื่อนทาง Facebook ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ